เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพรัตน์ ช่วง ใกล้สิบ่ายพี่น้องมื้อนี้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพรัตน์สิ ตัดหญ้าจักหน่อยพี่น้องญาติโยมมื้อนี้ตัดหญ้าจักหน่อย สารวัตรลังเพิ่นมีรายได้พิเศษแล้วเพิ่น บ่มาตัดให้แล้วหญ้าก็ได้เดี๋ยวลงมือเองพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีกับฝนตกลิ้นพี่น้อง ตกบ่แห้งหรอกพระอาจารย์ก็สิ ตัดหญ้าอยู่เดินเดินตัวนี้ เดี๋ยวหาเนี่ยได้ก็ถ้าติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวพระอาจารย์สิ ฉันกาแฟจักหน่อยก่อนพี่น้องญาติโยม เขากาแฟจักหน่อยจังสิ ออกไปตัดหญ้าเดี๋ยวจังพ้อกัน ตอนนี้เปลี่ยน ให้ครูบาผู้ตัดพี่น้องญาติโยม ออกที่เก็บหญ้า ออกที่เก็บหญ้า นี่ได้ผู้มาตัดหญ้าซอย ครูบาเพิ่น ถืออะไร โอ้ ครูบาก็ได้กินเครื่องดื่มเลยวะ ครูเพิ่นเอาเครื่องดื่มมาให้ครูบา
เบรกเบรกเบรกครูบา
อันนี้ผมคือบ่ตัดครู อันนี้ถ่ายรูป
โอ้ย
ถ่ายรูปครูบาตัดหญ้า น้องหรือเอื้อยกันนะ น้องนี่ละ น้องเนาะ น้องครูบาเพิ่นเป็นครูหยังฮะชื่อ
ครับ
ครูลิ้นน่ะ
ครู
ครูลิ้น ถ่ายรูปครูบาตัดหญ้าลงเฟซ วัดโสภาราม เป็นหยังแต่ละ มันอ่อน มัดเอาหยังว่าข่อยว่า
แล้วดันพื้นโพด
ขอดเอาขอดคือข่อยว่าขอดให้เล่าโลดเส้นอันนี้มันเล่าโลดทั้งเส้น มันหลุด สายเอ็นหลุดบ่ได้มัด ครูบาอัน น้องสาวเจ้าวะ น้องสาววะ เอ้ยวะ เอ้า ผมว่าอันเจ้าเป็นอ้ายเพิ่นเด้ <laughs> ไว้บ่รอดได้ซื้อเลยนะ มันบ่แม่นสิใช้เทื่อเดียว เสียเอาน้ำมันมันเฮ้ยอยู่พุ มีถังเหลืองน่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ เอื้อยเพิ่นพี่สาวครูบาเพิ่นซื้อของมาฝากเพิ่น โอ้บ่ซื้อ บ่ซื้อเอ็มร้อยมาให้ครูบาเนี่ยออกกำลังตัดหญ้า พี่น้องมาพ้อกันอีกช่วงบ่าย 3ก็สิได้ขึ้นไปทำวัตรแล้ว เดี๋ยวครูบากันเพิ่นตัดดอนนี้แล้วก็ ขอ พักซะก่อนพี่น้อง ค่ำแล้วก็สิได้หยุดซะก่อน มื้ออื่น จั่งว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวมื้ออื่นพระอาจารย์สิมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มื้ออื่น เบิ่งบรรยากาศ ตัดทางนี้ก็ตัดมาแล้วแหละพี่น้อง ตัดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้ว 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 เหลือให้ต้นหญ้ามันส่ำกัน ครูบาเพิ่นตัด ก็เป็น โบสถ์ อยู่วัดโสภารามพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศ แล้วต่อไปก็สิแล้วเดิ่น แล้วเดิ่นนี่ แล้วเดิ่นนี่แล้วก็สิ แล้วเดิ่นนี่แล้วก็สิข้ามไปเดิ่นพุ้นบาดพี่น้อง เดิ่นไปพุ้น ข้ามไปเดิ่นพุ้น พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน มื้ออื่น พระอาจารย์สิมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เจริญพรญาติโยม พบกันกับมื้อที่สอง มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง เป็นมื้อตัดหญ้าพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครูบาตัดหญ้าอยู่เดิ่นนี่ เมื่อวานตัดอ้อมไปนี่พี่น้องญาติโยม เมื่อวานตัดอ้อม อ้อมไปว่าเหลือแต่อยู่เดิ่น ให้ครูบาเบิ่ง บรรยากาศครูบาตัดหญ้า เดี๋ยวจั่งเปลี่ยนกัน เพิ่นตัดหญ้า อาจารย์ฉันกาแฟก่อน เดี๋ยวตัดเปลี่ยนกันพี่น้อง จั่งบ่เมื่อย บรรยากาศ ว่าเพิ่นตัด ทางนี้ไคอยู่ หญ้าบ่หนาปานใด หญ้าบาง คือโค้งของเฮา โอ้ ครูบาคือเอาเป็นเราแท้วะ ของเก่า เพิ่นยังตัดสายเอ็นบ่ทันเป็นพี่น้องญาติโยม เพิ่นเลยอันนั้น มันเลยอยากซ้า ผู้ตัดบ่เป็นอยากซ้าเด้สายเอ็นพี่น้องญาติโยม ดีแนวหนึ่งใส่สายเอ็นมันก็ละเอียดกว่ากันอีก พี่น้องญาติโยม เฮาใส่สายเอ็นมันละเอียดกว่ากัน เฮาก็บ่อันตรายกว่าเฮาญาติโยม เพราะว่ามันตัดง่าย คันผู้ตัดบ่เป็นก็ยากยากแล้วพี่น้อง ผู้อันนั้น คันผู้ตัดเป็นก็ห้อยไปไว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 ไปแกงแกงแกงไปแล้วแหละ ไม่มีอะไรที่ยากกว่าสำหรับคน อ่ะ เหลืออยู่หย่อมเดียวพี่น้องญาติโยม เหลืออยู่หย่อมนี่ละหย่อมเดียว สิแล้วเดือนนี้ ทางนี้ตัดมาแล้ว อาจารย์ตัดต้องหันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่มาถ่ายให้ครูบาเพิ่นตัด เหลืออยู่หย่อมตัวพี่น้องเหลียวเห็นนี่ล่ะพี่น้อง เหลือบ่หลาย เหลือบ่หลายแล้วพี่น้อง ก็สิแล้วล่ะญาติโยม เหลืออยู่หย่อมนี่ล่ะ ครูบาเพิ่นตัดอยู่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พระอาจารย์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่แล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพรัตน์เฮ็ดคลิปต่อไป เห็นโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ ไผเข้ามาเบิ่งก็อยู่ดีมีแฮง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ทุกๆคน ทุกๆพื้นที่ เอฟซีของพระอาจารย์ไพรวรรณ์ที่เบิ่ง ผู้บ่เบิ่ง ผู้ติดตาม ผู้บ่ติดตามก็คันเห็นกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า